สวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้ก็จะยาวนิดนึงนะคะ ขวัญจะพูดไปเรื่อยๆแล้วกันนะ คือคลิปนี้นะคะ ขวัญก็จะมา review นะคะ รองพื้นในกลุ่มของขวัญทั้งหมด สิบเก้า ขวด อันนี้จะเป็น part แรกนะคะ มีทั้งหมด เก้า ขวด เก้า ยี่ห้อด้วยกันนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาดูกันทีละตัวเลยนะคะ ว่าตัวไหนใช้แล้วเป็นยังไงนะคะ ขอออกตัวไปก่อนเลยนะคะ ว่าคลิปนี้ไม่ได้มีเจตนาจะทำให้แบรนด์ไหนเสียหายนะคะ แล้วก็มันเป็นความรู้สึกหลังใช้จริงๆของขวัญนะคะ ว่าทั้งทั้งหมดเนี่ยขวัญใช้แล้วแบบรู้สึกยังไงอะไรอย่างนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัว ซึ่งถ้าขวัญว่ามันดีมันจะไม่ดีสำหรับคนที่ดูก็ได้ หรือถ้าเกิดขวัญบอกว่ามันไม่ดีอย่างเงี้ยมันอาจจะดีสำหรับคนที่ดูอยู่ก็ได้ คือมันยังไงแนะนำให้ทุกคนไปลองเองก่อนอย่าเชื่อขวัญร้อยเปอร์เซ็นต์คืออาจจะเชื่อเอาให้มันไปตัดสินใจอะประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์พออีก หกสิบเปอร์เซ็นต์ขวัญแนะนำให้ไปลองเองนะคะแล้วก็บอกไว้ก่อนนะคะเผื่อใครตัดสินใจจะซื้อตามนะคะขวัญเป็นคนหน้ามันมากมันเยอะไม่ใช่มันแค่ทีโซนคือหน้ามันมาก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 เป็นสิวง่ายนะคะคือเป็นสิวบ่อยมากนะคะแบบใช้อะไรนิดหน่อยไม่ดีนิดหน่อยมันก็จะแบบเป็นสิวไม่ถูกกับหน้าปุ๊บก็เป็นสิวอะไรอย่างนี้นะคะแล้วขวัญก็เป็นผิวแพ้ง่ายด้วยนะคะเวลาที่แบบใช้พวกเครื่องสำอางหรือแบบสกินแคร์ที่มันมีสารกันเสียตัวที่ขวัญแพ้ขวัญก็จะเป็นแบบเหมือนผื่นๆผดๆขึ้นนะคะเดี๋ยวเราก็มาเริ่มกันเลยดีกว่าเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะตัวแรกนะคะก็จะเป็น Urban Decay ตัวนี้ All Nighter นะคะตัวนี้นะคะบอกไว้ก่อนเลยว่าเป็นลูกรักของขวัญตัวหนึ่งเลยนะคะเนื้อมันจะค่อนข้างแห้งนิดนึงนะแต่ว่ามันเกลี่ยง่ายนะคะนี่ขวัญใช้เบอร์ สองจุดห้า นะคะใช่ สองจุดห้า อันนี้คือเนื้อของมัน มันจะมีความแบบปกปิดนะคะแล้วก็ค่อนข้างที่จะแบบแห้งไวมากแนะนำว่าให้รีบเกลี่ยนะคะคือถ้าเกิดปาดทิ้งไว้แล้วค่อยมาเกลี่ยทีหลังมันจะเกลี่ยไม่ไปแล้วคือรองพื้นตัวนี้นะคะมันไม่มีน้ำหอมนะแต่ขวัญคิดว่าเขาเขาบอกว่ามันเป็น matte finish oil free ด้วยแล้วก็เป็น full coverage ก็คือปกปิดได้เนียนกริบเลยแต่สำหรับขวัญขวัญว่าก็ยังไม่ได้แบบปกปิดถึงขั้นแบบปิดรอยสิวได้มิดนะคะก็คือปกปิดได้ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็คุมมันไหมขวัญให้ประมาณเจ็ดเต็มสิบนะคะก็คือไม่ได้คุมมันทั้งวันขนาดนั้นอาจจะต้องเซตแป้งทับหรือว่าแบบฉีดสเปรย์ที่มันเป็น makeup setting spray ทับก็จะอยู่ทนแต่ที่สำคัญสีมันจะ drop ลงนิดนึงแนะนำให้ทุกคนซื้อสีที่สว่างกว่าผิวประมาณครึ่งเฉดหรือหนึ่งเฉดนะคะเพราะอันเนี้ยขวัญก็ซื้อที่มันสว่างกว่าผิวหนึ่งเฉดเหมือนกันแล้วมันก็ก็ drop ลงนิดนึงนะคะสรุปว่ารองพื้น All Nighter ตัวนี้ของ Urban Decay ก็คือให้ไปสี่ดาวนะคะ ตัวต่อมานะคะเป็นตัวนี้เลยเป็น Giorgio Armani นะคะ ซึ่งขวัญเคยดูโมเมพาเพลินแล้วแบบอยากได้มากอะไรเงี้ยแล้วเพิ่งได้ลองใช้เมื่อไม่นานมานี้ ก็รู้สึกว่าเฉยๆนะ คือแบบมันไม่ได้แบบคุมมันเวอร์วังอาจจะเป็นเพราะว่ามันเป็นรุ่นที่มันเป็น Lasting Silk ยู วี Foundation เอส พี เอฟ ยี่สิบ ขวัญใช้เบอร์สอง นะคะ สีพอดีผิวขวัญเลยนะคะ เบอร์สองก็คือจะเป็นสีที่ค่อนข้างสว่างนิดนึง เนื้อมันก็จะแบบ เหมือนเหมือนลื่นๆ นวลๆหน่อยนะ ก็คือค่อนข้างเกลี่ยง่าย แล้วก็ไม่ได้แบบแห้งไวอะไรขนาดนั้น มันก็คือผิวนวลสวย ขวัญว่ามันเหมาะกับผิวผสมมากกว่าผิวมันมากๆแบบขวัญนะ เออ แล้วมันก็ มีกลิ่นหอมนะคะ คือมีน้ำหอมนั่นเองนะคะ แล้วก็คือมันจะให้ผิวที่ค่อนข้างดู glow นะคะ ถ้าเทียบกับ Urban Decay เมื่อกี้คือมันจะ matte แบบ matte ไปเลย ไม่มีความ glow แต่นี้มันจะมีแบบความ glow อยู่บนผิวเห็นไหมสรุปนะคะ รองพื้นตัวนี้นะคะ คือมันไม่ได้คุมมันนะสำหรับคนที่หน้ามันมาก อาจจะได้แค่ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงเท่านั้นเอง แล้วมันก็ได้ลุคผิวสบายๆ ไม่ได้ปกปิดเวอร์ อาจจะต้องใช้คอนซีลเลอร์เยอะหน่อยนะคะ แล้วก็ไม่ได้แบบอยู่ทนทั้งวัน มันก็จะมีแบบหลุดๆออกไปบ้าง ขวัญก็ ให้สามดาวเต็มห้าดาวแล้วกันนะคะสำหรับ Giorgio Armani อันนี้นะคะ ต่อมานะคะตัวที่สามนะคะก็จะเป็น Hourglass นะคะ เป็นรุ่น Immaculate Liquid Powder Foundation Mattifying Oil Free นะคะ เป็นหลอดๆแบบนี้ คือบอกเลยว่าตัวนี้ขวัญค่อนข้างผิดหวังกับมันค่อนข้างเยอะเนื่องจากว่าขวัญเห็นว่าทุกคนแบบเอ้ยมันคุมมันมากๆเลยมัน matte มากๆเลยขวัญก็เลยแบบเฮ้ยอยากได้มากอะไรเงี้ย มันเป็นสี porcelain นะคะ ก็เดี๋ยวขวัญจะให้ทุกคนดูเนื้อก่อน มันจะเป็นแบบหลอดๆอย่างนี้นะคะ นี่ ปะ ตัวต่อมาที่ขวัญจะมา review นะคะ ก็จะเป็นตัวนี้ Hourglass นะคะ Immaculate Liquid Powder Foundation Mattifying Oil Free นะคะ ซึ่งเขาบอกว่ามันเป็นรุ่นที่คุมมันที่สุดของ Hourglass แล้วนะคะ มันมาในแบบรูปแบบหลอดนะคะ เดี๋ยวขวัญจะให้ดูเนื้อ คือบอกเลยว่าค่อนข้างผิดหวังกับตัวนี้นะ คือ ขวัญลงทุนซื้อมาแบบราคาค่อนข้างสูงเหมือนกัน นี่ จะให้ดูเนื้อนะคะ เขาเคลมว่ามันแบบมันแห้งมากแล้วมันแห้งมากจริงๆค่ะทุกคน คือมันแบบทิ้งไว้แป๊บเดียวมันก็แห้งแล้วนะคะ คือมันแล้วมันแห้งแบบเหมือนเป็นแป้งเลย คือตอนเกลี่ยมันค่อนข้างเกลี่ยง่ายนะ มันมีความลื่น smooth มาก คือรู้สึกว่าถ้าทาแล้วเนี่ยผิวจะต้องสวยมากแน่ๆ แต่ พอทาจริงๆแล้วอะหน้าขวัญ crack เลยทุกคน มัน crack แบบละเอียดละเอียดอะนึกออกปะเหมือนเวลาเราทาแป้งหนาเกินไปอะไรประมาณนั้น คือขวัญไม่ได้ทาหนานะ แต่เนื่องจากว่ามันแห้งมากๆมากๆจริงๆ คือ มันเลยทำให้ผิวของขวัญมันดูแบบ crack แล้วก็ไม่ได้คุมมันเลยนะคะ มันยิ่งทำให้หน้ามันแล้วก็แล้วก็ค่อนข้างเยิ้มเลยนะ คือแบบ ถามว่าทนไหมมันทน มันอยู่ทนได้ทั้งวันเลย แต่ว่าหน้าเยิ้มคือมันถึงว่าหน้ามันเยิ้มอย่างนี้นะคะ แล้วก็หน้ามันก็จะแบบผิวไม่สวยเลย ผิวแบบแตกๆนะคะ ขวัญก็เลยรู้สึกว่ามันมันน่าจะไม่เหมาะกับผิวขวัญ แต่บางคนใช้แล้วก็ดีมากเลยนะ ขวัญก็เออมันคงไม่เหมาะกับผิวขวัญจริงๆนะคะ ราคาสูงด้วย แล้วก็ขวัญให้ตัวนี้แค่ หนึ่งจุดห้า เต็ม ห้า แล้วกันนะคะ ตัวที่สี่ของเราในคลิปนี้นะคะ ก็จะเป็น THREE นะคะ เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดเลยเป็น Angelic Symbiosis Foundation ไม่รู้ขวัญอ่านถูกไหมนะ อ่ะให้ดูทุกคน มันจะเป็นขวดรุ่นนี้นะคะ ขวัญเคยใช้รุ่นที่เป็นกระปุกสี่เหลี่ยม แล้วก็เคยใช้แบบทั้งที่เป็นหัวปั๊ม คือขวัญค่อนข้างที่จะเป็นแฟนคลับของแบรนด์นี้นะเดี๋ยวขวัญจะให้ดู แต่อันเนี้ยขวัญรู้สึกว่าแบบมันไม่ค่อยเหมาะกับผิวขวัญเท่าไหร่ นี่เขาเคลมว่าเวลาแห้งแล้วเนี่ย มันจะเป็นเนื้อแป้งเลย คือไม่ต้องเซตแป้งทับนะคะ ซึ่งเป็นความจริง คือพอทาแล้วมันจะมีความเป็นเนื้อเจลทุกคน เป็นเป็นความรู้สึกที่ดีมาก ขวัญว่าหน้าแห้งหน้าผิวผสมจะต้องชอบมากๆเลยอะ แล้วคือมันแห้งเป็นแป้งจริงๆ คือเนียนแบบแห้ง smooth ลื่นเหมือนแป้งเลยนะคะ แต่ว่ามันไม่ปกปิด เลย คือมันไม่ค่อยปกปิดอะอย่างขวัญเป็นคนที่เป็นสิวเยอะ เป็นรอยนู่นนี่นั่นเยอะๆ ก็รู้สึกว่ามันไม่ได้ช่วยปกปิดเท่าไหร่ จะต้องใช้คอนซีลเลอร์ในทุกๆจุดที่ขวัญต้องการปกปิดนะคะ แล้วมันก็กว่าจะเซ็ตตัวเนี่ยค่อนข้างนานนิดนึง เห็นป่ะ ตอนนี้ขวัญยังเกลี่ยอยู่เลย คือ คือกว่ามันจะแห้งเป็นแบบเป็นเนื้อแป้งจริงๆ จะใช้เวลานิดนึง แต่พอมันเซ็ตตัวแล้วอะผิวสวยเลยเนียนเลยไม่ต้องเซ็ตแป้ง แต่คือไม่ปกปิดแล้วก็ไม่คุมมันนะคะ ก็มันน่าจะเหมาะกับคนที่ผิวแห้งหรือว่าผิวผสมมากกว่าสำหรับขวัญนะคะ ส่วนตัวในขวัญให้สามคะแนนนะคะ เต็มห้าคะแนนนะคะ ก็คือถือว่าใช้ได้ในวันแบบสบายๆ ไม่คิดอะไรมาก คือมันก็ไม่ได้เยอะไม่เป็นคราบแต่มันแค่แบบไม่คุมมันแล้วขวัญว่ามันบางเบาไปนิดนึงสำหรับขวัญอยากให้มันปกปิดไง มันก็เลยรู้สึกว่ามันบางเบาไปนิดนึงนะคะ ตัวต่อมานะคะ ตัวที่ห้าสำหรับวันนี้นะคะ ก็จะเป็น Tom Ford รุ่นนี้เลยรุ่นเอ่อเป็นรุ่น Waterproof ปะใช่ Waterproof Foundation Concealer นะคะ ขวัญใช้เบอร์ สองจุดห้า นะ นี่ก็จะเป็นหลอดๆอย่างนี้ จริงๆแล้วขวัญไม่ค่อยชอบ packaging ที่เป็นหลอดๆแบบนี้เท่าไหร่มันควบคุมปริมาณได้ค่อนข้างยากแล้วมันก็เลอะฝานึกออกปะก็เลย ไม่ค่อยชอบ packaging อันนี้เท่าไหร่ ทั้งๆที่มันก็แพงมากนะคะ ตัวนี้นะคะผิวสวยมาก แล้วก็ waterproof สมคำร่ำลือนะคะ เนื้อค่อนข้างหนืดนะคะ แล้วก็เกลี่ยยากนิดนึง อาจจะต้องใช้ฟองน้ำในการช่วยเกลี่ยนะคะ ผิวสวยเลย แล้วก็ คือสีพอดีผิวขวัญมากๆ แล้วก็ไม่ drop ไม่หมองระหว่างวันเลยนะคะ แต่ว่ามัน ขวัญว่ามันแบบมีหลุดๆบ้างนะระหว่างวันแต่คือพอเจอน้ำมันก็ไม่หลุดนะแต่เฉพาะความที่ขวัญหน้ามันมากอะ่ะมันก็เลยหลุดนะคะแล้วก็ไม่ได้คุมมันขนาดนั้นคือตอนแรกขวัญใช้แล้วมันแบบเหมือนเป็นคราบตรงข้างจมูกนะคะแต่ก็คือพอพอลงดีๆลงใหม่แบบเซตแป้งทับฉีดสเปรย์ล็อกหน้าแล้วแบบผิวสวยมากคือวันนั้นคือผิวสวยทั้งวันเลยไม่มีคราบไม่เยิ้มไม่มันอะไรทั้งสิ้นขวัญก็เลยรู้สึกว่าขวัญชอบตัวนี้นะคะถ้าเกิดมัน mix กับแป้งฝุ่นกับเออเขาเรียกอะไร makeup setting spray แต่ถ้าใช้เดี่ยวๆขวัญก็ไม่ค่อยอยากใช้เพราะว่ามันก็จะเป็นคราบนะคะแต่ก็คือพอมัน mix อะขวัญชอบมากนะคะ ก็ตัวนี้ขวัญให้คะแนนไป เอ่อสี่คะแนนแล้วกันนะคะเต็มห้านะคะยังให้อภัยที่แบบใช้คู่กับแป้งฝุ่นยังสวยมากอยู่ตัวต่อมานะคะเป็นตัวที่งอกมาจากตัวเก่าที่ขวัญมีอยู่แล้วนะคะเป็นแบบหลอดอีกแล้วนะคะขวัญไม่ชอบเลยแต่ก็ซื้อมาลองใช้นะคะเป็น Estee Lauder นะคะเป็นรุ่นที่ Double Wear Maximum Cover ก็คือ ปกปิดขั้นสูงสุดเลยแบบปกปิดมากๆแต่ว่าตอนแรกขวัญคิดว่ามันจะหนามากแล้วเกลี่ยยากแต่จริงๆแล้วไม่เลยมันเกลี่ยง่ายมากอันนี้คือสีขาวสุดที่เขามีแล้วนะคะสีวานิลา creamy vanilla น่าจะพอคือจริงๆมันน่าจะมีสีที่สว่างกว่านี้นะแต่แค่ขวัญ ในไทยมันไม่นำเข้าคือมันเกลี่ยง่ายมากตอนแรกแบบเฮ้ยลองแล้วปลื้มมากเลยนะคะเกลี่ยง่ายแล้วปกปิดแบบสุดๆสุดๆจริงๆแต่พอ พอใช้แล้วอะผิวสวยเหมือนกันนะผิวสวยมากแต่ว่ามันหมองมากทุกคนคือมัน drop มากคืออย่างเงี้ยมันเหมือนพอดีผิวขวัญแต่จริงๆแล้วมันไม่พอดีผิวขวัญเลยคือมัน drop อะทุกคน drop แบบประมาณสองเบอร์ได้เลยแล้วขวัญวันนั้นขวัญออกจากบ้านไม่ได้ขวัญต้องแบบล้างหน้าเราแบบแต่งหน้าใหม่เลยเพราะว่ามันหมองมากเหมือนมัน oxidize กับผิวขวัญแล้วมันมัน drop สุดๆไปเลยขวัญก็เลยไม่ได้ใช้อีกเลยนะคะเสียดายมากเป็นรองพื้นที่ขวัญว่ามันดีมากปกปิดมากๆไม่ค่อยหนักผิวเท่าไหร่ด้วยแล้วก็เกลี่ยง่ายแต่ drop นะคะแล้วก็หมองมากสำหรับผิวขวัญนะคือคิดว่าถ้าเกิดจะซื้อคนต้องไปหาสีที่มันสว่างกว่านี้อาจจะต้อง pre-order ต่างประเทศอะไรประมาณนี้นะคะก็อันเนี้ยขวัญให้ สี่จุดห้า เต็ม ห้า เลยหักจุดห้าที่แบบ มันหมองมากแล้วขวัญใช้ไม่ได้เสียดายมากนี้ว่าจะเอาให้คนอื่นใช้ต่อนะคะ ตัวต่อมานะคะขวัญเป็นสาวกแบรนด์นี้เหมือนกันซื้อมาลองใช้เกือบทุกรุ่นแล้วนะคะ แต่ก็ยังไม่มีรุ่นไหนที่ทำให้ขวัญได้ประทับใจแบบโวยจะต้องซื้อต่อทุกทุกครั้งเลยแต่ว่าก็ยังซื้อมาลองใช้นะกับ Chanel นั่นเองนะคะอันนี้ก็จะเป็นรุ่น Velvet เป็น Perfection Lumiere Velvet นะคะเขาเคลมว่ามันเหมาะกับหน้ามันที่ต้องการลุคแบบ ผิวแบบลื่นๆ smooth เหมือนแพรไหมอะไรประมาณนั้นก็เป็น velvet แล้วเนาะเหมือนกำมะหยี่อะไรประมาณนั้นนะคะซึ่งขวัญว่าขวัญชอบกลิ่นมากขวัญชอบกลิ่นแบบ foundation ของ Chanel มากๆนะคะเนื่องจากว่ามันหอมมากคือเนื้อตัวนี้มันจะค่อนข้างเหลวนิดนึงนะแล้วก็เซ็ตตัวได้ค่อนข้างไวแอลกอฮอล์เยอะเหมือนกันเพราะว่าทาใกล้ตาแล้วแบบแสบตานะคะ อ่ะอันนี้ก็จะเกลี่ยง่ายมากลื่น smooth มาก แต่ว่าไม่ค่อยปกปิด แล้วก็ไม่ได้คุมมัน คือมันแบบมัน velvet จริงๆกำมะหยี่จริงๆ ขวัญว่ามันเหมาะกับคนที่ผิวดีอยู่แล้ว ไม่ค่อยมีรอยสิว แล้วก็หน้าไม่ได้มันมาก คือน่าจะ love ตัวนี้เลยเพราะแบบมันลื่นมากจริง มันลื่นแบบ smooth สบายผิวมาก แต่ขวัญว่าถ้าคนหน้ามันมากๆแบบขวัญอะทาแล้วไม่เหมาะเนื่องจากว่ามันเป็นคราบบริเวณคางตรงนี้เนื่องจากขวัญหน้ามันมากก็จะเป็นคราบคราบนิดนึง ถึงขนาดว่าเซ็ตแป้งทับแล้วก็ยังเอาไม่อยู่นะคะ ขวัญก็เลยไม่ค่อยได้ใช้ คือจะหยิบมาใช้บ้างก็ตอนที่แบบออกไปกินข้าวข้างนอกบ้านแล้วแบบแป๊บเดียวกลับ คือถ้าอยู่ทั้งวันเนี่ยเป็นคราบแน่นอนตรงคางนะคะ แต่ว่าขวัญชอบกลิ่นชอบความ texture ของเนื้อรองพื้นคือชอบมาก แต่มันก็ไม่ได้คุมมันแล้วก็เป็นคราบนะคะ ก็ตัวนี้ให้แค่ สองจุดห้า เต็ม ห้า นะคะ ตัวที่ แปด กันแล้วนะคะ นั่นคือ Dior Star นั่นเองนี่ คือตอนแรกอะขวัญตั้งใจไปซื้อ Dior Forever แต่ว่า วี เอ เขาบอกว่ายังไงรุ่นนี้ก็ดีกว่า ขวัญก็เลยอ่ะโอเคซื้อมาแต่คือผิวสวยมาก แต่ปรากฏว่าแบบเยิ้มนะคะ แล้วก็แบบเป็นคราบเล็กน้อยบริเวณแบบปีกจมูกคางอะไรพวกนี้ขวัญก็เลยรู้สึกว่าแบบ เออ มันน่าจะไม่เหมาะกับผิวขวัญ มันน่าจะเหมาะกับคนผิวผสมมากกว่า แล้วมันก็ไม่ได้คุมมันอะไรขนาดนั้น แต่ถามว่าผิวสวยไหมผิวสวยมาก ขวัญว่ามันเหมาะกับผิวแห้งนะ ผิวผสมอะไรเงี้ย เกลี่ยค่อนข้างง่ายนะคะ แล้วก็สีมีให้เลือกค่อนข้างเยอะ ปกปิดกลางๆนะ คือไม่ได้ปกปิดแบบทุกอย่างหายไปเลยอะไรเงี้ย เขาบอกว่าอันเนี้ยมันจะผิวสวยมาก เหมือนผิวกระเบื้องเลยนะคะ แต่ว่าขวัญก็นั่นแหละ มันก็หนึบหนับนิดนึง อันนี้ขวัญให้ประมาณสามดาวนะคะ เต็มห้าพอนะคะ ก็คือไม่ได้หยิบมาใช้บ่อยๆ ก็หยิบมาใช้บ้างเพื่อแบบให้มันหมดไปอะไรอย่างงี้นะคะ เพราะว่าก็เสียดายนะคะ ซื้อมา มันก็ไม่ได้แย่ถึงขนาดว่าแบบเออไม่หยิบมาใช้เลยอะไรอย่างงี้นะ ตัวสุดท้ายของคลิป part นี้นะคะ ก็จะเป็น Bobbi Brown นะคะ เป็น Long Wear Finish อันนี้จะเป็นเหมาะกับคนผิวมันนะคะ เป็นรุ่นเนื้อ matte คือเขาบอกว่าจะได้ผิวที่เป็นผิวมากๆ คือ Bobbi Brown นี่เน้นงานผิวแล้วนะคะ ก็นี่เลย ขวดนี้จะเป็นรุ่นขุ่นนะคะ เป็นขวดแบบขุ่นๆ มันจะมีรุ่นที่เป็นขวดใสๆกับขุ่นๆนะคะ เกลี่ยได้มันก็เนื้อหนืดนิดนึงนะคะ แต่ก็ไม่ถึงขั้นว่าเกลี่ยไม่ไปอะไรอย่างงี้นะ ก็คือใช้เวลาเซ็ตตัวค่อนข้างนานนิดนึง แล้วขวัญชอบแบรนด์นี้ตรงที่ว่าเขามีสีให้เลือกเยอะมาก แล้วก็มีทั้งโทนเหลือง โทนกลาง และโทนชมพูนะคะ ก็คือชอบตรงที่แบบมันน่าจะเลือกสีได้ค่อนข้างพอดีผิวเลย แล้วก็นี่นะคะ คือมันก็จะแบบมีความเป็นผิวสูงมาก แล้วก็คุมมันนิดนึง แต่ส่วนตัวแล้วขวัญใช้แล้วก็เป็นคราบเหมือนกันนะคะ ก็คือเป็นคราบแบบตรงคางที่มันเป็นวงๆขึ้นมาแบบ เออไม่รู้เป็นอะไรจะชอบเป็นตรงแถวเนี้ย คือตรงนี้ไม่ค่อยเป็นนะ หน้าผากไม่ค่อยเป็น มันจะชอบเป็นตรงบริเวณคางนะคะ แล้วก็มันไม่ได้แห้งไวขนาดนั้น ขวัญว่ามันก็ไม่ได้เหมาะกับผิวมันอะไรขนาดนั้น เพราะมันก็ยังมีความหนึบๆอยู่ แต่พอเซตตัวเซตด้วยแป้งฝุ่นอะไรพวกนี้มันก็โอเคนะคะ แต่ก็ไม่ได้คุมมันทั้งวัน ก็คุมประมาณแบบสามชั่วโมงอะไรเงี้ย ก็หน้ามันแล้วนะคะ สำหรับรองพื้นขวดนี้นะคะ ขวัญให้คะแนนไปที่ สามจุดห้า นะคะ เต็ม ห้า คะแนนนะคะ หักตรงที่ว่าบางทีมันก็เป็นคราบบางทีแล้วแบบมันก็ค่อนข้างที่จะเยิ้มๆนิดนึงนะ แบบมันลอยๆออกมาจากผิว ก็สรุปแล้วนะคะ ในส่วนนี้นะคะ ตัวที่ขวัญรู้สึกว่าขวัญหยิบมาใช้บ่อยที่สุดนะคะ ก็จะเป็น สอง ตัวนี้นะคะ ที่ขวัญหยิบมาใช้บ่อยที่สุด ก็จะเป็น Urban Decay All Nighter นะคะ แล้วก็จะเป็น Tom Ford นะคะ ที่เป็นรุ่น waterproof แบบหลอดแบบนี้ แต่อันนี้คือใช้เดี่ยวๆก็รอด คือนึกออกปะคือทาแล้วไม่ต้องเซ็ตแป้งทับไม่ต้องอะไรเลย ก็อยู่รอดทั้งวันนะคะ แต่มันก็จะมีความแห้งไวแล้วก็เกลี่ยยากนิดนึง ส่วนอันนี้มันก็จะมีความเป็นผิวมากกว่า แล้วถ้าใช้เดี่ยวๆก็ก็ไม่รอด แต่พอใช้คู่กับแป้งฝุ่นแล้วก็ Makeup Setting Spray วันนั้นว่าผิวสวยมาก ไม่รู้เพราะอะไรนะคะ ขวัญก็เลยหยิบมาใช้ได้บ่อยนะคะ สองตัวนี้ขวัญก็จะชอบมากที่สุด ก็สรุปนะคะ ก็อยากให้ทุกคนไปลองก่อนอย่าเพิ่งซื้ออย่าเพิ่งเชื่อขวัญนะคะ เนื่องจาก มันก็อาจจะดีสำหรับขวัญอาจจะไม่ดีสำหรับคนที่ดูอยู่ก็ได้อย่างที่ขวัญบอกไปตอนต้นนะคะ ก็วันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนเนื่องจากว่ามันยาวมากแล้วเดี๋ยวมันจะก็จะคลิปนานเกินไป เดี๋ยวเจอกัน part สองนะคะสำหรับวันนี้ขวัญก็บ๊ายบายมาเจอกันค่ะ